ยกโอ้เราเต้นออกเราเต้นเต้นแล้ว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 โอ้
โอ้ของเรายังเต็มอยู่ อู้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  มันลืมกันแท้อยู่ใกล้ๆกัน
เริ่มหมานครับของเธอได้เป็นยังไงฮะของเธอเป็นยังไง
ฮะ
เริ่มเริ่มจอบแล้ว
สวัสดีค่ะ
เริ่มจอบแล้ววันนี้หู้แล้ว
อีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
หู้แล้ววันนี้นะ
มาเด้อค่ะ ได้ป่าไปประมาณสองโลเลยล่ะเนาะก็ถือว่าดีล่ะ นี่คนอยุ่ข้างเขานี่มานเนี่ยค่ะ พี่น้องกระดอกกระเดือดอก
เดี๋ยวจอบเบิ่งก่อนเดี๋ยวฟังยกรถเดี๋ยวฟังกำลังมาบุญ
อืม
นี่นี่นี่
บุญบุญเป็นหมูมาบุญ
งูใหญ่เลยนี่
อื้อหือ
แบ่งกันเห็นบ้ากันอยู่ใกล้เราอ่ะ บอกแล้วจิหมานอันนี้ตักให้นี่บอก
โอ้เราเต้นโอ้
มึงดู
โอ้
อ๋อหมาตัวหนึ่ง
โอ้ติดอยู่ของเราอ่ะเออติดอีกอยู่
คุณน่ะน้ามึงดู
โอ้
เราไม่ถึงแค่ด่างเดียวกระดอกกระเดือ
บอลมาแล้วครับบุญบอลมาข้างหน้าบุญ
โอ้สิบ่ไปเอาสองเซนเคอร์มาแก้แค้นมัน
โอ้
โอ้ปลายกระ
รอดก็มี
มองด่างตูดนี่นะมองด่างตูด
แยงกันน่ะ ปลากระแยง
โอ้มันอยู่ไหนพี่
เด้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 
ตัวเนื้อตัวนี้ก็บ่อยู่ให้
เอาสองก่อน
เฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยวตะลูกเอาไว้ลูกไว้ให้แม่ แม่ไปเลย
จวดโอ้ย
ไว้ในตะเบบี ตามเสียนสะดุ้งอีหลีอ่ะเนาะบ่อมฉันบอกเขาเจ้าของเจ้าของเจ้าสองเส้นเคิง
โอ้
โอ้ในจังไหนดีข่อยต้องไปเอาสองเส้นเคิงบอกหรือว่าข่อยกับเจ้าต้องเปลี่ยนทีกัน
โอ้
พี่น้องอยู่ติดกันคักเนี่ยถือจะเหลามาเบิ้งซอยเนี่ยถือจะละโหลเออ
นี่ถือ
จากเธอมาเบิ้งเนี่ยตามเส้นสะดุ้งอีหลีดิ
เบิ่งเบิ่ง
อันนั้นโค้งนะเตี้ย
มาถือครับนี่
เออบอถามไปซื้อดอกฉันได้ขาไหมแล้วเนี่ย
โอ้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 
ออกหมอสาวเอ้ยด่างคอยต้องเอาอัน
แปลแม่แปลแม่แปลซึมดุ้งไว้จุ้งไว้แปลแม่ซึมซ้ายนี่ยิ้มกัน
ป่าพุ่ม เออบอมันพระถันของของเพิ่นสองเซนเคิง
ด้วยคือรถ
โอ้ปากกระแยงงามกระดอเนี่ย
โอ้เราถือกูน่ะ เอาไปยังเนี่ย
พออยากได้สองเซนเคิงล่ะ เออคันเราบ่
โอ้หนาวแล้วนะโอ้
อ๋อมาด้วย
โอ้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 
อ๋อ เด่นปะเอาฉันมีป่าอยู่คือมาบอกฉันเนี่ย
โอ้
มันเด้เห็นบ้าสนะ
โตใส่
มวยไปเอาสองเส้นเติมไม่ฉันเนี่ยแหละ
โอ้สิ
อยู่ใส่
อยู่ไหน
เลยเลย
เอาเอาอันหมายถึงว่าเอาอันห้างที่เนี่ยมันค่อยได้ปลาเรื่องของเราน่ะ
โอ้โหเหนียวแล้วสิก็นั่นน่ะนั่นน่ะบ่มีพลาด
นั่นน่ะเห็นปะ
ของเรามันต้องลง
เออสมสาอันนั้นเออ
ของเรามันต้องลงดี
โอ้โหหมอนไม่แล้วหมอนไม่แล้วหมอนไม่ใกล้ๆแล้ว
ของเป็นเพิง
เรามันก้อนเด็ด
ตามกัน
ไปพุ่นหวะ
ได้สองตัวอยู่หมาอยู่หมาอยู่ใส่กระจอบบอนน้ำเล้านี่แหละเนี่ยมวย
ไม่มี มันอยู่
โอ้ยลงมาซะลูกเอ้าโอ้ย
ไปยังวะเนี่ย
โอ้ยมันปึงปากกันแยงเด็ก
บ่ปะเขา
ว่าปลาขาว เต็มสะดุ้งไอ้เงี้ยเต็มสะดุ้งไอ้เงี้ยเต็มสะดุ้งไอ้เงี้ย
โอ้ยบ่เขาวะ
โอ้เขานี่เขาอยู่
จะมา
นี่ตะปากกันแยง
โอ้หมาหมูไงอยู่
ว้า
ปากกันแยงก็อยู่
ว่า
เอ้ยนี่เราได้เธอละพกคุณ
หมูปากกันยังมัน
ปากกันแยงงามงาม
แบวสะดุ้งแบวสะดุ้ง
ยาม
นี่ยืนนั่นดิ
เด้พูดอะมันบุ้งเป็นหยังกะหมี เออ นี่เด้เออกะลง
พี่บอก
หาแล้วบอก
พี่บอกโอ้เป็นหยังระบาดนี่เนาะ
งาใหม่นี่อย่างหนังของที่สุดเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
เด้มันไปหาเราจังมาของเขาของเขาก็ได้ตามลำดับนี่เบบี
โอ้ แบวสะดุ้งไหม
ดีใช่ปะวันละสามตัวยังมาว่าได้หลายละ
ห่วยเลยได้สองพกก็ได้ปิ้งแล้วเราเดี๋ยว
อันเจิมแล้วมาก้อนเธอป่ะ
อ๋อเรามาหลุน
อุ้ยเธอเขามาเขาหัน
เอาฉันว่ารู้ว่าตรงไหนจะคือไปแล้วตายแล้ว
มาแล้ว
ลงน้ำ
อุ้ยนี่เห็นบ้า
น้องมองนี้เสือมันบ่ต้องลง
เห็นบ้าหัวตะโปง
ยกรถนั่นเห็นบ่คอยบอกยกรถยังว่ามันมาป่ามาบ่ยกคือจะได้
โอ้ยมวยดาวสองเต็มเครื่องไอ้สัตว์เด้อ
ป่ามาบ่ยกคือก็เงืดเท่านั้นเลยเว้ย
ไปหูแล้วเอาดู ใช่ค่ะ
ยกนำดูสัตว์น่ะความกันดู
อืมไอ้เพื่อนนี่สอนดิเนี่ยเด้เห็นบ้าเห็นบ้ามวยของเราน่ะ มันเต้นดีเลยจังมา
แต่ว่าเราน่ะ
เดี๋ยวก็จะไปเอาสองเส้นเคิงมาละเราจะไปยกทันด้วยกันละ
เอาแม่จวด
ชวดวะโอ้ย
ได้ได้สองตัว
โอ๊ย มันใส่เบบีจังมา สะดุ้งหัวทีเด้
อ๋อเธอที
อืมสองเซนมือฉันเอาสองชีวิตละก็ยังออกได้อยู่นะหมวยป่าน โอ้บุน่ะสามเซนกับไส้ย่อยแต่ว่าออกหมด
นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแม่ปากกันแงงเนาะมือนั่นน่ะมือนี่
ปาก ก็ดูง่ายไปละ
โอ้ ของเรามันบ่หนักเด้มันยุ่ยดี
คือตรง
อืม
ไม่เพิ่นขาเพิ่นยาวเพื่อเพิ่นขา
อืมอืมอืมเบบีมาหาฉันจังมาผู้น่ะของเราน่ะมึงดูผู้น่ะผู้น่ะ
อืม
โอ้
ตัวนี้ไง
อันนี้เห็นปะสะดุ้งน่ะตามหมองคือหมองอันล่ะหมองไงกระถือตัวไง
ตัวน้อยก็รอดออกเบิดเนาะ
เออหมองน้อยกระถือเด้สองเซนเนี่ยเห็นปะพอกันหมด
อ๋อเต้นดองเลยสิ
มันสับ หัวสับนี่เอาลงงานนี่ล่ะไม่ต้องเอาไปเลิกคือเราดอก ยกไม่ไหวอู้
โอ้โอ้โหโอ้ย
แล้วตัวนึงไหวเอ้ยยุ่มยะยุ่มยะพูดนะพี่น้อง ตัวนึงก็ยุ่มยะยุ่มยะ
แต่กล้องยังลุ้นน้ำ
ก็ว่าอยู่ให้ทั้งสองซะคุณนายอือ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 โอ้ไปหาเราอีหลี
โอ้ขนาดเต้นสดๆของเราอะ
ไปห้องแทนเรา ห้องซอยเรา
อ่อน
ต้นมวย
มา
เอออันนี้เนี่ยห้ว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 ยที่สองตัวออกหมดเอาหมด
จะได้เบบีป่ะ
หึ
เบบีอืม
มันก็เบบีแล้วสองเซนน่ะ เพิ่นก็มาได้เห็นปะ
ต้องออกกับบักหลาย
อยู่ใกล้กันสองมาตรฐานกระดอกกระเดือกปลากันเลยเออ
สวรรค์นี่เนาะ
เออ
งามนี่
งามตัว
ตัวละพกละพก
มัวกระดุงไม้ละเฮาพักกันเขาในป่าด้วยเนาะ
เนาะ
โอ้ครับ
เออเธอต้องยกคนเดียวแล้วนะ
นี่มาบ่มาบ่จะว่า
บัว
บ่มามันต้องมาหาแต่เราเราผูกไว้มือนี่ผูกไว้ปานงัวเห็นบ่บ่ยุ่ยเลยของเขาน่ะ
กระดุ้งแล้วตรงลง
เออ ด่านไงแล้วกันโอ้ย เรียกบ้อนขึ้นทางคอย
มิดกี้เลย
ว่าแล้วไปทางไหนด้วยยังวะ
โอ้มันไปทางใดล่ะ
ทันบ่บ่ทันออกนอก
มันมาบ่ะ
โอ้ย
เราเสริมจะคือแต้วแล้วแต้วแล้วฮะอืม
จะรอเจเลคือเราอีหลีอะ
คือตรงนี้เอาเอากินไปกินไปป่าบ่อนอยู่หน้าที่ดุ้งจ้อง
บอกอื้อจังบ่เป็นดอกตาบองก็คือ
เขามาหาข่อยนี่เพิ่นเลย
อุ้ยคือจังมาโตงข่อยอยู่ข้างนอกหรือข้างไหนบุปีนหลังงางอยู่
เข้ามาวะ
ห่วยดู อิหยังก็มีมิดอยู่
มิดกี้ลีแฮงเจ้าน่ะ
อืม
บ่เข้าวะ
เริ่มเงียบแล้วเนาะมันเนี่ย
เอาปึ๊บเออมันยุบยุบมาน่ะเอาแล้วเบิดแล้ว
อ๋อเขาเงียบแท้มันเนี่ย
อ้าว ตาเมิดซะบ่บัดเนี่ยโอ้หมาเลยเห็นปะบ่หมดง่ายเด้อของเราน่ะ
โอ้
นอนเองเองนอนอูจักโต
แล้วตัวเดียวเต้นออกเบิด
เอาคือบ่นอนอูนอนปีเนี่ยเอาจากหมูเนี่ยหมูไว้
สวดสวดรุ่นปันหยังเนาะ
รุ่นเป็นหยังลองยกหวานอวยสวยกับบ่หวานปานใดก็ยังบ่หวานน้ำอยู่
จืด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 นั่นเพราะว่าแบบ
โอ้ไปหาเราอีหลีบ่พลาดจังมาดู
งามเนี่ย
มาหาข่อยโตเดียวก็เต้นหนี
อือฮึ
น้ำกระดอกกระเดือนเนาะดูหมามีความเราอีหลีนี่ไปแวะไปหาเราเลยโตเดียวก็ยกประฐานสั่นสาวมวยคอยน่ะ ติดกันคอรอเด้อเนี่ยพี่น้องเด้ออยู่ติดกัน หันเข้าแต่ทางเดียวหัน เด้เด้เด้เห็นปะของเรากับมาที่เจ้า
ระบาดประตูก็ยังดีใจเลย
เอาเอา
สมองคือ
บ่มาวะบ่ฮอดวะรอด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 
สวดดอกน้ำต้าน
เจ้ากับมาของไอ้ข่อยจักตัวนี้ป่า
พ่อกินปลานั่นเด้อติ
กับปั่นของคุณมาสวดไปตาม
บอกต้องว่า
นี่เห็นปะ
ให้ป่าว่าทันดอก
ออกนอกว่ะ
อืม หัวตั้งเสียอย่างก็
ของเราน่ะบ่มีพลาดรถ
นอกว่ะเมียงอะ
โอ้ปากกระเงี้ยเออนี่แต่พอเรามักเนาะงามกระดอกกระเดือนี่
โอ้งามแต่บ่ได้โตกีเด้
อืม
ให้ยง
เมนเก่งแต่น้องไม่สมอีกปะเนี่ยโอ้กินแต่น้องไม่สมใส่แต่ผู้เดียวอยุติดกันกันเลยล้นแล้วล้นถุงแล้ว
บ้าหาว่าโอ้ยเฮียกับมีบาดเดียว
เออกับปอยเนี่ยล่ะ ไปก็ได้แตะเบบีสม เดี๋ยวไอ้หูดำก็จะไปแปดแสนวันละเนี่ย ซื้อน้ำบอกโอ้แสดงว่ามี
โอ้เจ้าเสริมเจ้าบ่เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ ยพอจะค้ามาสิบอกเอาเงินตะเวนกับยุดกลางน้อยตากันพอดี ออกเหมือนพี่น้อง
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวหนึ่ง
อ๋อหน่อยไปซื้อเนาะ
นี่บ่าเอาอยู่ดีนะหมวยเนาะ
มาเมื่อกี้นี่เต้นออกเบิด
โต เต้นออกหมด
เด็กติดตัวหนึ่ง
เด้อ
อืม
อุตส่าห์ว่าเราว่าอยู่ขโมยป่าแล้วก่อนสั่นเฮ้ยเฮ้ยอีหยังมวยว่าอีหยังคือเต้นดีๆปลาตัวเดียวมันบ้า
เออ
ได้นับไปอีกหน่อยนะ
อืมปลากระเงี้ยงนางงามนี่เบิ่งไปสิเอาเจ้าเด้อไปเนี่ยจ้า
มันก็ออก
เอ้าอืม
โทษที
โอ้
ไงเพราะฐานดอกเขาน่ะ
สะดุ้งอันนั้น
โอ้ยยังมาเป็นจังสั่นเนาะ
ทันบ่ทันเลย
หันได้น่ะตินสะดุ้งเจ้าติงอยู่โอ้ตัวนึงมันบอกไม่ติงยุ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 
กูแม่นแล้วแลนพา
ต้องมาจากโตแน่เท้าหวยคือเป็นจังซี่
ป่า
มาปะ
ป่าแลนขึ้นนี่
อะไรซื้อนี่เอาใส่นั่นอยู่ยุ่นน่ะ
โอ้ของเพิ่นเนาะพู้นน่ะ
ดูดีอยุปุ่นน่ะ
มิดขี้ลิงเจ้า
อืมคือกินเนาะ
อืม
จ้า
นั่นนั่นไปหมดไปหมดไปหมดเหลือตัวหนึ่งบ้า
โอ
บ้า
เหลือ้สามยุคพี่น้องโอ้ยโอ้ปากอย่างเงี้ยงามอีดีดอกมวย โอ้ยสะพอหัวจะถามหามาหากันแล้วปลาขาวกุ้มน่ารักปลาขาวกุ้มน่ะ
เออ ได้ปลากระแยงนี่ล่ะ
อืมเอ้ยนี่จะปักเงี้ยงหลาย
พู้นน่ะ ทางพู้นก็ได้เดะ
โอ้สะพอบรรยุองคอยนอนเองเลงอยู่น่ะปลาขาวกุ้มพี่น้องเปลี่ยนไหมเบิร์นดูละ
นี่ถือเลยเสียบหัวนะ
กล่องเส้นเคิงได้ป่ะเนี่ยเด้อทอกับของเรา โอ้ยโอ้ย
อืมอืมอืมโอ้ยออกกันเสียโอ้ย
อิหยัง มวยมวยมวยอิหยังมวยกระเตียบ
เตียบของเราพี่อะ
ไง
ของเราน่ะ
อันล่าจังวะอยู่ห่างกันดิดิบอกกันเนี่ยอยู่ห่าง
อยู่ใกล้กันน้องเราหมาน
อยู่ห่างกันอย่าว่าเพิ่นสิหมดง่ายจังวะ
มาเรื่อยๆครับ
อืมไปต้องเอาปลาขาวกุ้มอุ้ยปลาอหยังน่ะ
ตินมา อะไรยังอะไรยัง
ไง
แยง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 ขันสูงเนี่ยโตจังเสียแยงทางหลายค่อยเอาว่าไม่ขันสูงที่แหละแต่ว่ามันจอย ตัวนี้บ่จอยตัวนี้บ่อ้วนบัดนี้บ่มีเบบีก่อแน่นอนสองเส้นครึ่งอะ
นั่นนั่นนั่นเออเอ
อ้าวไปว่าแล้ว
อเออ
เห็นบ่ไปว่าแล้ว
กองเสียมาเนี่ยกองเสียมาเนี่ย
มันสิมาหาข่อยบ่สั้นแม่นอีหลีเฮ้เฮ้โอ้มวยตัวใหญ่นี่พี่น้องมาเบิ่งตัวป่าด้วยเนี่ย
เราปากกระแยงอะ
เอาปลาปลดปลาก่อน
เบิ่งด้วยเนี่ย กูน่ะเห็นปะกูน่ะ
โอ้งามนี่
กูน่ะโอ้สองเส้นครึ่งขันอยู่
เอาปลาปลดก่อนเต็ม
งามบ่
โอ้
ฮะ
งามบ่
งามอยู่ปลดก่อนปลดก่อน
เอ้ยอย่าไปปลดมัน
อดอยู่ปลาตัวอื่นสิบ่เข้า
โอ้มานี่เริ่มแล้วครับ
ร้านน้องยังได้ปะ
เจ้ามาลงกลางรถจังมาลุยน้ำไปเลย
เอาตนถึงถึงพุ่นก่อน
เดี๋ยวอันนี้คุณต้นเอามวยช่วยไปถ่ายไหม
แม่นบ่เชื่อผมบ่ไป
คุณหลามคุณหลาม เออเบบีกระติดเยอะ
ของข่อยว่า
นะ
มันมันจังว่า
เอ๊ะมาจากโคกให้ซื่นใจนะแม่
กระดุมส้มถึง
อืมอืม
เออเออเออ่
นั นเฮ้เฮ้มาแล้วสองสินเคิง
โอ้เราก็ได้สอง
อยากได้ปากกระแยงนี่นะ
อืมปลาคำแต่มันจะถือปากกระแงงน่ะอะเบิ้งอีกบ่พี่น้อง เบิ้งรถเฮา
ไปแล้วไปแล้วพุ่นอะ
เรียกแต่แหละเสริมมวนน่ะ
งูไงเลย
อ่าเบิ้งน้ำกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้เนาะค่ะ ขออนุญาตพี่น้องจะพาเบิ้ง EP สาม EP สี่ EP ห้าคันว่าคำเฮาคอยเบิ้งสาวมวยกับมาเสียกันค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค่ะ
สะดุ้งสองเส้นเครื่อง
สวัสดีค่ะอุ้ยเอาปลายเบิ้งเบิ้งแน่นอน
เบาเลยสวัสดีครับ
สะดุ้งสองเส้นเครื่องโน้
สวดดู
ปานยกไป